สวัสดีค่ะทุกคน onomil นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกมสไตล์ญี่ปุ่น เป็น horror แนวญี่ปุ่นนะ Urayama เด็กหลังเขาเหรอ มันจะน่ากลัวตรงไหนเชียว แค่หลังเขาวะ มา เราไปเล่นกันเลยไหมคะ ว่าจะเป็นยังไง สตาร์ท โอ้โห เสียงก็น่ากลัวเหลือเกิน อุ๊ย โผล่มาอยู่ในห้องนะคะ ตัวเราเป็นผู้ชายแน่นอน เสียงพัดลม ห้องคุ้นๆนะเนี่ยเธอเต็ง โอ้ย โอเค กดเมาส์ แล้วเราต้องทำอะไรเหรอคะ น้องทำอะไรเหรอ เขาไม่เห็นบอกเราสักอย่างเลยนะว่าเราทำอะไร บ้านใหญ่ซะด้วย ทำอะไรคะ โอ้ยประตูโดนหน้า ประตูโดนหน้าตลอดไป ก็ดูโอเคนะ ตอนนี้เราสำรวจก่อนนะว่าเขาให้เราทำอะไรหรือเปล่านะ ตอนนี้เข้าไม่ได้ มีถุงทำความสะอาดอยู่ ประตูก็โอเค แล้วไงคะ ให้ทำอะไรคะเนี่ย หนังสือพิมพ์ กดไลค์ไม่ได้เลย หิวหรือเปล่า อ่ะ เหมือนจะหิว ซดเบียร์เหรอ ทำเจี้ยอะไรไม่ได้เลยวะ เราเลี้ยงหมาด้วยเหรอ มีอาหารหมาด้วยนะคะ หรือว่าใครเป็นที่ปรึกษาแล้วโดนเพื่อนทิ้งก็มากินได้นะ ให้ทำ ฮัลโหล พ่อเอง เอาสวัสดีฮะพ่อ มีอะไรหรอ ตอนนี้พ่อตัดสินใจว่าจะไป business trip อะคิดว่าจะไม่กลับบ้านสักพัก อะไรนะ นานไหมอะก็ประมาณ3 วันนะลูก ตอนนี้พ่อไม่อยู่ก็ช่วยดูแลโปจิด้วยนะ ให้กูดูแลหมาอย่างเงี้ย แล้วก็ อย่าลืมที่จะไปเรียนล่ะ อย่าเล่นเกมมากไปนะ เพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมฤดูร้อน พ่อโทรมานะครับผม อะ อะไร หมาเหรอ โอเค ได้เวลาเอาอาหารไปให้โปจินะ อาหาร เมื่อกี้เราเห็นแล้ว เมื่อกี้เราเดินสำรวจแล้วเราเห็นอาหารหมานะ มา ใครอยากกินอาหารกับโปจิก็ อ้าปากเลยค่ะ อ้าปาก เดี๋ยว onomil ป้อนให้ด้วยความรักเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว onomil ป้อนให้ทุกคนด้วยความรักเลยนะ ปึ๊บ เรียบร้อย เย็บ โปจิอยู่ไหนลูก มอ ข้างนอกหรือเปล่า เอ๊ะ อีโปจิมันอยู่ไหนวะ อ้าวออกไปไม่ได้ แย่แล้วโดนขังในบ้านตัวเองอ๋อ ได้ละ โปจิ โม ลูก อยู่ไหน อยู่ไหนวะ นี่ไงใช่ไหมโปจิ อ้าว กูเห็นเสาที่ตากผ้าเป็นโปจิได้ไงวะเนี่ย เป็นไง สุดยอด onomil คนตาถั่ว นอกจากหลงหาประตูไม่เจอแล้ว onomil หาหมาไม่เจอ อ๋อ นี่ไงบ้านหมา เอ้า นี่แกอยู่นี่ตลอดเลยเหรอเนี่ย โห เมื่อกี้แกก็เห็นความโง่ของฉันนะสิ อยู่นี่ตลอดก็ไม่บอกอีโปจิ ไป วนรอบบ้านไปหนึ่งดอก กินเก่งมากโปจิ ฉันเริ่มหิวซะแล้วสิ อ๋อ เหมือนที่ street ก็จะมีราเมง อ๋อ มาเปิดใกล้ๆ บอกว่ามีร้านราเมงมาเปิดใกล้ๆนะคะ ได้เลย ไปกินราเมงเนี่ย ไอ้หนูฟ้าว่านะลูก ไป ราเมง แล้วมันซ้ายหรือขวาวะ ขวามั้ง โปจิก็ดูแต่เจ้าของไม่ เอ้ย จะขี่จักรยานได้ปะ จักรยานบ้านใครคะยืมหน่อยสิ ไม่ได้ นี่บ้านใครคะเนี่ย เอาเราเดาว่าทางขวามั้ง ร้านราเมง วิ่งไม่มีเหนื่อย แล้วร้านราเมงมันอยู่ไหนวะ อะไร เสียงอะไร ฮะ นี่ร้านราเมงเหรอ นี่เดินมั่วๆมาถูกได้ไงวะ ร้านราเมงเหรอคะเนี่ย โอ้โห <laughs> โอ้โห คนขายราเมงทำไมกล้ามโตอย่างนี้คะเนี่ย หืม โอ้โห วเด อยากจะกินราเมงอย่างนั้นเหรอ ใช่ฮะ ถ้างั้นก็รอก่อนนะ โอ้ ได้แล้ว รับไปซะ ราเมงของฉัน ไหนซวบสิ อร่อยไหม อร่อยมากฮะ ดีใจที่พูดอย่างนั้นนะ ฉันลาออกจากงานมาเมื่อปีก่อน แล้วก็เริ่มที่จะทำราเมงเป็นของตัวเอง ฉันไปขายราเมงในหลาย ๆ ที่เลยล่ะ เวลาที่ผู้คนบอกว่ามันอร่อยอ่ะ ฉันก็จะดีใจมาก ๆ นะ ขอบคุณนะ ก็ดูเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อิ่มและกลับบ้าน กลับบ้าน เฮ้ย ขายดิฉันชามเดียวกลับบ้านเลยเหรอเฮีย แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ เอาว่าเราเดินตามทางเดิมที่เรามาดีกว่านะคะ ไม่งั้นเราจะหลง นี่บ้านเรา นี่เห็นไหม แค่นี้ผมก็กลับบ้านถูกต้อง เล่นเกมดีกว่า พอดีมีเวลาว่าง ตอนนี้มันปิดเทอมฤดูร้อนนะ เล่นเกมหน่อยดีกว่า เล่นเกม เพราะฉะนั้นเราต้องมาที่ ห้องตัวเองหรือห้องหรือทีวีวะ น่าจะห้องตัวเอง อ่ะ ห้องตัวเอง เล่นเกม ประตู เล่นเกม Stage 1 ฮะ ให้ทำอะไรอ่ะ เก็บเหรียญเหรอ อ๋อแค่โอ้โห มาริโอหรือไงวะเนี่ย มีเสียงด้วย อ๋อ มาริโอนะคะ โดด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 เฮ้ย ผมมาเทพ อ้าว แล้วที่เหลือ เอ๊ะ แล้วอีกเหรียญหนึ่งอะ เสียงเพลงมันจะเล้าไปไหนเนี่ย เฮ้ย อีกเหรียญหนึ่งอะครับ อีกเหรียญหนึ่งอยู่ไหนอะหรือต้องเข้าโทรี่เหรอ ไปไม่ได้ เอ๊ะ อีกเหรียญอยู่ไหนวะ เรามองไม่ดีหรือเปล่า มองก่อนนะ อยู่ข้างหลัง อ๋อ อาจจะอยู่นี่หรือเปล่า โอเค เกือบฆ่าตัวตายไปหนึ่งดอก ครบแล้วครับผม เสร็จแล้วก็ไปได้ใช่ปะ ใช่หลังกล่อง ไป เยี่ยม stage 1 เคลียร์ stage 2 เหมือนเดิมหรือเปล่านะ รอบนี้ไม่น่าจะมีหลังกล่อง โอเค เราเก็บเหรียญกันต่อนะ โอ๊ย วบ โดด ปึ๊บ ปึ๊บ มาริโอชัดๆเลยค่ะ โห มันไกลมากเลย เราถึงไหมเนี่ย ฮึบ เอ้า อ๋อ อันนี้มัน อ๋อ เอ้า อ๋อ อันนี้มันวิ่งได้เหรอเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็โดดนะ เฮ้ย มันเล่นฉันละ ไม่ เอ๊ะ อีเหรียญอยู่ไหนวะ โอ้ยกูตายเยอะ <laughs> อีเหรียญอยู่ไหนวะ มันแกล้งเราปะเนี่ย อีเหรียญอยู่ไหนวะ หรือว่าต้องเงอะ โอ้โห เห็นละ เห็นละอีก เฮ้ย เฮ้ย อ่ะฮะ ด่าน secret เหรอคะ อุ้ย ใครอะ What the ฮะ อะไรคะเนี่ย ฮะ เอ๊ะ ฮะ อันนี้มันด่าน secret เหรอคะ เอ๊ะ ฮะ พระนะโมตัสสะสวัสดีครับ อะไรวะ ยังไงอะ ที่ไหน เอ๊ะ คืออะไรอะ เฮ้ย มีอะไรมาเนี่ย ใครยืนอยู่อะ ไอ้มดแดงยืนอยู่เหรอ เฮ้ยอะไร อะไร อะไรคะ หึงหึงอะไรอะ อุ้ย What อะไรวะเนี่ย สงสัยจะบั๊กว่ะ เออไปนอนดีกว่า เกมอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีมีบั๊กนะ อุ้ยบ้า อะไรไม่รู้แต่นอนดีกว่านะ เราเป็นคนไม่คิดมาก เฮ้ยอะไรอะ รอยเท้าใครวะ มาจากไหนอะ เฮ้ยไอเชี่ย รอยเท้าอะไรวะ ทีวีเปิดอยู่ ใครมันไล่ปิดไฟบ้านกูวะเนี่ย อันแน่ๆๆมีปุ๊บปิ๊บ ไฟเปิดไม่ได้นะคะ มีทีวีเปิดอยู่ ยังไงวะเนี่ย ไอเชี่ย ใครมาหน้าบ้านวะ อะไรครับ ใครครับผม เปิดไฟได้ด้วยโอเค ยังไงฮะ อุ้ย <laughs> นี่ตำรวจปะเนี่ย ตำรวจเหรอ ใช่เหรอ ทำไมสภาพไม่เหมือนตำรวจเลยคะ นายใครอะ ฮะ อันน่ะ อันน่ะ ฉันคือตำรวจ เออ รู้แล้ว แล้วไง เออ มีอะไรให้ผมช่วยครับ จริงๆแล้วที่มีเด็กที่โรงเรียนประถมหายไปเหรอ พวกเราอยู่ในช่วงรวบรวมหลักฐาน เด็กผู้ชายคนนั้นดูเหมือนว่า จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ เออ ถ้าเธอเห็นใช่ไหม พอจะนึกอะไรออกไหม ไม่อะไม่รู้เลยครับ ถ้ารู้อะไรแล้วก็ติดต่อมาด้วยนะ อ๋อ เราได้รับสายจากเรื่องที่มีคน น่าสงสัยอยู่แถวๆนี้นะ ในกลางดึก ฉันคิดว่าคุณคงไม่เป็นไรหรอก แต่ว่าในยามค่ำคืนนะอย่าออกมาแล้วกัน กูว่าตำรวจนี่แหละน่ากลัวสุดเลย What the fuck เฮ้ย อะไรอะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ เฮ้ยมาอะไร อะไร เมื่อกี้อะไรเห็นนะ แน่ๆ เห็นนะ ไปไหนแล้วเนี่ย มาไวไปไว เฮ้ย ใครวะมาอยู่ในห้องนอนอัว มาแอบอยู่ก็มาจ่ายค่าไฟซะ หายตัวไวมาก นอนไหม อ่ะ นอน เราชิลเรานอน เราเห็นคนอยู่ในห้องก็จริงแต่เรานอน เที่ยงคืน เฮ้ย โปจิเฮา โปจิเสียงดังจังเลยอ่ะ ไปเช็คหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น ออกด้านนี้ได้ปะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ใครยืนอยู่ เฮ้ย ใครยืนอยู่อ่ะ โปจิเห่าใครก็ไม่รู้นะ เห็นปะเห็นไหมแสงแสง รอไปดูหน่อยดีกว่า ไหน เฮ้ยอะไร เอ้า โปจิไปไหนอะ โปจิ เดี๋ยว โปจิไปไหน What the fuck เจ๊ เจ๊เห็นหมาผมไหมครับ เจ๊ โอ้โห เจ๊ไม่ต้องเอียงคอขนาดนี้ก็ได้เจ๊ เจ๊ เจ๊ เฮ้ย เจ๊ คุยกันก่อนเด้ เจ๊ เจ๊ไม่คิดจะคุยหน่อยเหรอ คนเรามันต้องเอียงตัวขนาดนี้เหรอ เฮ้ย อะไร หยุดทำไมอะ โปจิมไปไหนวะ โปเจ อยู่ไหนลูก ไอ้หนู กลับมา ทางไหนวะ โปเจ โอ้ย เสียงหมา โปเจ อยู่ไหนอะ นี่เหรอ เห่าอะไรไอ้หนู เฮ้ย ไปไหนอีกอะ อะไรเมียมันมีอะไร โปเจ มีอะไรวะ คุณดูซะหน่อยดิ เอาไม่มี โปเจ แม่ง ฮะ ทางซ้าย ใช่เหรอ <laughs> นี่แหละค่ะ ความที่ใช้ลำโพงเล่นนะ ก็จะงง
A few minutes later.
<laughs> แย่แล้ว ข้างหลังเอา เรามีไกด์บอกทางนี่ดิฉันเหมือนคนหูหนวกเลยนะคะเนี่ย ข้างหน้าปะ เฮ้ยนี่ไงจริงด้วย ไอ้หนู กูหลงไปร้าน8ประการ เฮ้ยเฮาอะ เฮ้ยโปเจ จะไปไหน เฮ้ย เอาจริงดิ โอ้นี่ฉันต้องไปภูเขาหลังโรงเรียนเหรอเนี่ย มาแล้วค่ะ ภูเขาหลังโรงเรียน บอกว่ามีข่าวลือพิลึกมากมายเลยเนี่ย จริงๆก็ไม่อยากเข้าหรอกนะ ถ้าเป็นไปได้ แต่ว่าเป็นห่วงโปจิอ่ะ ฉันจะเข้าไปหาโปจิ มาแล้ว เด็กหลังเขาตามชื่อ หาหมาก่อนนะ หาหมาก่อน ทางไหนอะ อุ้ย มีทางขึ้นนะ วิ่งแบบนารูโตะ วิ่งแบบนารูโตะ ได้ไหมครับผม หมาแม่งหาเรื่องชิปเป็นดิฉัน วิ่งไวไปเหรอเดี๋ยวกลับก่อนนะ ทำไมอ่ะ คือวิ่งไวไปผีมีคิวออกแต่ว่า onomil วิ่งผ่านผีเหรอ ขอโทษขอโทษ <laughs> เดี๋ยวเดินก็ได้เดี๋ยวเดินก็ได้เมื่อกี้วิ่งผ่านผีโทษถึงคิวผีออก แล้วเดินผ่านผีขอโทษขอโทษเร็วไปนิดนึง เจอพระสวัสดีฮะ กราบนมัสการหลวงพ่อ นะคะผม ยังไงก็ฝากดูแลผมด้วยนะคะผม โปเจอยู่ไหนหนู โปเจเฮ้ยสวัสดีพี่ พี่อวตาร สวัสดีครับผม พี่เห็นหมาผมไหมครับ พี่เขาจะไปแข่งมาราธอนหรือไงวะไม่เป็นไร เราไปกันต่อ สวัสดีฮะพระเห็นหมาผมไหมฮะ โอเค นี่เสียงหมานะ ไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้เสาโทรี่มันล้มนะคะ นั่นหรือเปล่า กูติดอะไรวะ นั่นนะ พี่อวตารยังอยู่ข้างหน้านะ โปเจ ทำไรลูก อะไรอีกโปเจ มันมีอะไรตรงนั้นหรือไง มันมีอะไรอะไหนอะมีจริงป่ะดูดิมีป่ะ ไอ้หนู เปิดไม่เห็นได้เลยวะ ได้แล้วโอเค ยังไงฮะ แล้วหมาแม่งปล่อยกูเลยหมามาด้วยกันเด ปล่อยดิฉันเดินคนเดียวเลยหมาบ้าแล้วไงคะเราต้องเปิดตรงนี้ต่อ เสียงอะไรอะ เฮ้ยประตูปิด เฮ้ยประตูปิด ยังไงอะ เสียงก็หลอนเหลือเกิน ยังไงฮะ ไปต่อทำไงอะ สวัสดีครับผมเข้าไปหน่อยทีครับ แล้วหมาไปไหนอะ เฮ้ย เชี่ยติดอะไรวะ เอาแล้วทำไงอะ ผีเน่า ฮัลโหล ยังไงต่ออะผมทำอะไรไม่ได้เลยอะครับ ประตู หรือว่าผีถึงคิวออก แต่ว่า onomil ไม่เห็นอีกวะ ผี จะออกมามุมไหนก็ออกมาสักมุมนึง เร็วๆออกคือไปต่อไม่ได้เนี่ยผีเร็ว เร็วเร็วผี จะไปต่อต้องปิดไฟเหรอไม่เฮ้ยใครเคาะ อ๋อต้องอ๋อหวัดดีฮะ เฮ้ยเอาหมาฉันมาก่อน เจ๊ ผู้หญิงผู้ชายวะ อวตารสวัสดีฮะ แค่นี้ต้องทำลายกันด้วยเหรอวะ อ้าวพื้นมันร่วงลงมานะคะเนี่ยอุ้ยใครคะเนี่ยถุงขยะไม่ทิ้ง เนี่ยอะไรมีมีดด้วยโอ้ย my god โอ้ยมีบันไดลงมานะคะ ตอนนี้เราเจอถุงอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นน้ำแดง มีเสียงหึ่งหึ่งแล้วก็เสียงแมงวันนะคะเต็มเลย โอเคแล้วไงต่อคะ อันแน่ยืนข้างบน ลงมาเลยนะ เร็วๆเอาหมามาด้วย เฮ้ยปิดไฟแล้วยังเห็นเจ๊อยู่เลยวะ ดึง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  แล้วไงต่อ คือเขาอยากให้เราทำอะไรหรอ มีแมงสาบด้วยอีกระเป๋าโอ้เด็กที่หายไปแน่เลย เด็กที่หายไปคือน้องคนนี้หรอ โอ้น้องโดนฆาตกรรมเหรอคะ ที่ตำรวจบอกว่ามีเด็กคนนึงหายตัวไปอ่ะคือน้องคนนี้นะคะ งั้นเราอาจจะต้องขึ้นไปแล้วหรือเปล่า ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวปีนบันไดขึ้นไปหน่อย ปึ๊บ ขึ้นมา อุ้ยตกไปสักไกลเลยนะเนี่ย แล้วเราก็ไปได้แล้วปะ โอเค เออใช่เด็กอยู่ในถุง เอาแล้วหมาไปไหนอะมาหมาหายอีกแล้วนะ หาหมาไม่เจอ ไม่รู้หมาไปไหนอีกแล้ว โอเคแต่ว่า เอาไอเฮียร้านราเมงไม่ใช่เหรอ ฮะ อย่าบอกนะไอที่ราเมงที่เรากินเข้าไปคือ ไม่มั้งไม่มั้งเฮียเขาคงมาไหว้พระเหมือนกัน ใช่ไหมเฮียร้านราเมง ฮะอะไรอะ มาทำอะไรที่นี่มาตามหาหมาครับหมาเหรอได้เข้าไปข้างในไหมศาลเจ้าอะไม่ได้เข้าครับผมมาหาหมาครับผมคิดว่ากูเลาะ ว้าวมันวิ่งมาทำไม ว้าวอะไร โอ๊ยบ้าเลย โอ๊ยทำไมอะอุตส่าห์บอกว่ามาหาหมาแล้วอะ อ๋อจูออกป่าเหรอจูออกป่า ใช่เหรอ นึกว่าต้องวิ่งเข้ามาศาลเจ้า จูยังไงวะ อ่ะกูจูก็ได้ ไม่ได้วะเด้อ ทำไงดีวะ เอ้ยด้านหลังเหรอ อ๋อนี่ไง เดินวนด้านหลังได้วะ โอเค เดินวนด้านหลังได้ มาเด้ นักวิ่งเก่านะเว้ยไอ้หนู ถ้ากูไม่หลงนะ อ้าวเชียร์ทางไหนวะเอาทางนี้ อ๋อวิ่งตามมาข้างหลังได้ยินเสียงฝีเท้าพระช่วยด้วยคุณพระคุณเจ้าช่วยผมด้วยครับผมโดนคนขายราเมงจากกระซวกไส้มันจะต่อยผม ช่วยด้วยครับใครก็ได้ช่วยด้วยผมช่วยผมด้วยครับมันวิ่งมาข้างหลังครับผม ช่วยผมด้วยครับพระเจ้า ทางไหนวะเนี่ยกูหลงพระช่วยด้วยครับ พระช่วยกูไม่ได้เลยใครก็ได้ช่วยด้วย มันยังวิ่งตามมาอยู่เลยครับข้างหลังยังเมามันเราควรจะหันไปดูไหมฮะอันนี้อะไรคะเนี่ย อ๋อมีพระนะข้างในมีพระ แต่ว่าเราไม่สนใจ เราเดินลงไปยังเมามันขณะนี้เราได้เดินลงบันไดศาลลงมาแล้วนะคะ มันยังเดินตามเราอยู่เลยคะเนี่ยโหแม่งตามสุดจัดกูจะออกถนนอยู่แล้วพอได้แล้ว เลิกตามแล้วหมากูไปไหนเนี่ย รอดไหม ตำรวจ อย่าขยับ อาจารย์ใจ เอ้ย รอด ยอมจำนนแด่ตำรวจบอกว่าเจ้าของร้านราเมงถูกตำรวจจับกุมนะคะขณะออกลาดตระเวนแล้วก็ชายคนดังกล่าวเนี่ยได้ฆ่าเด็กชายที่หายตัวไปแล้วก็นำศพไปทิ้งไว้ใต้ศาลเจ้าดูเหมือนว่าเนื้อของเด็กชายคนนั้นจะถูกแปรรูปโดยเอามาผสมกับบะหมี่ราเมงนะคะตำรวจกำลังสืบสวนเขาในคดีอื่นๆอีกหลายคดีจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่สามารถลืมความสยองขวัญในครั้งนั้นและรสชาติของราเมงได้เลย ในสุดเราก็ได้กินราเมงเนื้อเด็กจริงๆอีจะอ้วก Good end คือ Good end คือเรารอดนะถ้ามี Good end ก็ต้องมี Bad end มา เอาเนื้อไปทำอาหารใช่ ไอราเมงที่เขาถามเราไงว่าอร่อยไหม อาลีดอยเลยฮะ เปลี่ยนคำให้การว่าเจอศพมาเปลี่ยนคำให้การนะ มาไปโก มาแล้ว มาทำอะไรที่นี่ ฉันเจอศพ ที่ใต้ศาล ศพอย่างนั้นเหรอ จุดๆติดต่อตำรวจแล้วหรือยัง ไม่อะยัง ฉันอยากจะรู้ว่ามันเป็น ศพจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเธออาจจะมองผิดก็ได้ พาฉันไปดูหน่อยสิเชี่ย ตามมาเลยค่ะพี่ ตรงนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไป เฮ้ย <laughs> มันต้องเดินชิดขนาดนี้เลยเหรอ โอ้ย มันก็น่ากลัวเกินพี่คะ เดี๋ยว โอ้ย <laughs> เดี๋ยวพาไปดู ไม่ต้องเดินตัวติดขนาดนี้ <gasps> อ้า โอ้โห ใช่ใช่ไหม เรากลายเป็นลูกชิ้นราเมงไปแล้วนะ เรากลายเป็นลูกชิ้นราเมงลายถัดไปต่อจากเด็กคนนั้น อร่อยเลย Bad End จบแล้วครับ Ending ที่2เรียบร้อยครบแล้วครับ โอ้ สนุกว่ะ เฮ้ย คุ้ม มิวซื้อมา 50 บาท ทุกคน เกม Urayama นะคะ หลังเขา ก็เป็นเกมแนว Japan Horror สไตล์มิวที่มิวชอบนะคะ ได้เก็บตอนจบครบทั้ง Good Ending ก็คือ Good End ก็คือเรารอด ก็จริง แต่ว่าความทรงจำในตอนนั้นจะเป็นสิ่งที่หลอกหลอนเราไปตลอดนะคะ ทั้งการได้ชิมเนื้อมนุษย์ก็คือเด็กคนที่ตายนะ ก็จะหลอกหลอน ส่วน Bad End ก็คือเรากลายเป็นวัตถุดิบ ไม่ว่าทางไหนก็ดูไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะใครชอบกินราเมงก็อาจจะแขยงเล็กน้อยถึงปานกลางนะ <laughs> สนุกมากเลย ใครสนใจไปหาดูใน Steam ได้นะคะ50 บาท onomil happy มาก ป่ะ เจอกันใหม่เกมหน้าครับผม จุ๊บๆ
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ